สวัสดีค่ะ ขวัญเองนะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ เรากลับมาถึง EP ที่ 198 และ EP นี้เป็น EP สุดท้ายของหนังสือนะคะ ที่มีชื่อว่า 100 เคล็ดลับยกระดับความสุขเล่มนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นบทที่ 100 หรือเป็นเคล็ดลับที่ 100 นั่นเองนะคะ เคล็ดลับนี้เนี่ยมีชื่อว่าสิ่งต่างๆมีความหมายอย่างไร คุณคือผู้ตัดสินใจ แน่นอนค่ะ ทุกอย่างน่ะมันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ใช่ไหม ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายอะไรเป็นการแบบเฉพาะเจาะจงของมันนะ มีแต่ตัวเราหรือตัวมนุษย์เท่านั้นแหละที่เป็นคนที่ไปให้ความหมาย ไปตีความ ไปเก็บมาใส่ใจ ไปทำให้เกิดเป็นอารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดีใจ ผิดหวัง สมหวัง เศร้า โกรธ ทุกข์ อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันค่ะว่าเขาหมายความว่ายังไงที่บอกว่าสิ่งต่างๆมีความหมายอย่างไรนั้น ตัวเรานั่นแหละเนาะคือคนที่ตัดสินใจนะคะและเดี๋ยวเรามาคอมเมนต์ช่วงท้ายเหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับสรุปเล็กน้อยและมีเรื่องแจ้งนิดหน่อยค่ะ โอเค หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าอนาคตของคุณเนี่ยกล่าวคือความรู้สึกที่คุณมีต่ออนาคตของคุณ ต่อตัวคุณเอง แล้วก็ต่อสิ่งต่างๆนั้นนะคะ ความรู้สึกเหล่านี้ต่างก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ การจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆ และขึ้นอยู่กับทัศนคติของคุณที่มีต่อสิ่งต่างๆค่ะ พูดง่ายๆก็คืออนาคตหรืออันที่จริงคือความรู้สึกที่มีต่ออนาคตอะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ การจัดลำดับความสำคัญและทัศนคติที่มีต่อสิ่งต่างๆค่ะคำถามที่ไร้ซึ่งคำตอบมากมายเนี่ยคอยรบกวนจิตใจเรามาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่าเพราะเหตุใดหรือเราถึงมาอยู่ที่นี่นะคะ เราเกิดมาทำไมประมาณนั้นเนาะเราควรจะทำสิ่งใด และสิ่งต่างๆเหล่านี้มีความสำคัญอย่างไรต่อเราค่ะ ซึ่งการตอบคำถามเหล่านี้นับว่าเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าความจริงอะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นเลยหากแต่คำตอบเหล่านี้ต่างก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองทั้งนั้นนะ คุณหรือเราทุกคนเนี่ยนะคะ ได้รับโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่ค่ะ และคุณก็ได้รับโอกาสที่จะนิยามชีวิตของตัวคุณเองด้วย เส้นทางการดำเนินชีวิตของคุณเนี่ย แล้วก็เป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ จะถูกวาดอยู่บนแผนที่ที่คุณสร้างขึ้นมาเองค่ะ ก็คือว่าเขากำลังพูดว่าชีวิตเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราเลือกอะไรไม่ได้นะคะ เราอะเป็นคนกำหนดหรือเป็นคนนิยามชีวิตของเราเองเนาะ เหมือนกับ เกิดมาบนโลกใบนี้แล้วเนี่ยก็เหมือนกระดาษเปล่าแผ่นหนึ่งและตัวเรานี่แหละที่เป็นคนวาดเป็นคนระบายสีเป็นคนสร้างสรรค์สิ่งที่อยู่บนกระดาษแผ่นนั้นให้มันเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงก็คือแล้วแต่เราเลยนะคะ โอเคไหมนะทีนี้ในส่วนของงานวิจัยค่ะ บอกว่าในการศึกษาวิจัยที่กระทำกับคนที่อยู่ในวัยบรรลุนิติภาวะเนาะก็คืออายุ 20 ปีขึ้นไปใช่ไหมคะจำนวน 100 คนเป็นระยะเวลา 2 ปีเนี่ยพบว่า ผลกระทบของเหตุการณ์ต่างๆทั้งเหตุการณ์ที่ดีและเหตุการณ์ที่ร้ายเนี่ยต่างก็เลือนหายไปอย่างรวดเร็วค่ะกล่าวคือ ความสุขของคนในกลุ่มตัวอย่างอะค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของเหตุการณ์เหล่านั้นที่เกิดขึ้นหากแต่ความสุขของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะคะเกิดจากสิ่งที่พวกเขาเนี่ยได้รับจากเหตุการณ์เหล่านั้นต่างหากค่ะหรือพูดง่ายๆขวัญมาอ่านแล้วพูดเป็นภาษาที่ขวัญเข้าใจเนาะก็คือว่า เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีความหมายอะไรเป็นพิเศษแต่สิ่งที่มีความหมายและส่งผลต่อความสุขของตัวเราอย่างแท้จริงก็คือ เออเรียกว่าไงอะ ผลลัพธ์อะหรือมันเกิดอะไรขึ้นหรือมันทำให้เรารู้สึกยังไงหรือเราไปตีความมันว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะทุกคน บางเหตุการณ์ บางคนก็จะตีความว่าแย่ว่าทุกข์มากว่าเป็นแบบว่าจุดด่างพร้อยว่าเป็นบาดแผลในชีวิตใช่ไหมคะแต่บางคนเนี่ยอาจจะตีความว่าอันนั้นน่ะเออเป็นจุดแบบว่าได้เรียนรู้เยอะมากเลยได้รู้ว่าเออสิ่งนี้มันไม่ควรที่จะทำแบบนี้นะคะหรือว่าเราพลาดตรงนี้เราควรที่จะแก้ไขแบบนี้คือมันแล้วแต่ว่าเราเลยอะค่ะว่าเราได้เรียนรู้อะไรหรือว่าเรารู้สึกกับเหตุการณ์นี้ยังไงนะคะ ก็คือความสุขอะขึ้นอยู่กับ ผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ อ่าไม่ใช่สิขอโทษทีความสุขอะค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะแต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเนี่ยได้เรียนรู้หรือได้รับจากเหตุการณ์เหล่านั้นต่างหากค่ะ อืม ทีนี้บทสรุปใช่ไหมคะจริงๆขวัญรู้สึกว่าบทที่100เนี่ยที่บอกว่าเออ สิ่งต่างๆมีความหมายอย่างไรเนี่ยเราคือคนตัดสินใจเนี่ยมันคือครอบคลุมทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดเลยนะคะทั้ง 99 เคล็ดลับเลยนะคะว่าเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำอะค่ะไม่ว่ามันจะส่งผลในแง่บวกหรือว่าแง่ลบอะ สุดท้ายแล้วตัวเราต่างหากที่เป็นคน ตัดสินมันหรือเป็นคนให้คุณค่ามันนะคะถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่กระตือรือร้นที่จะ จัดกระทำนู่นนั่นนี่นะคะเราก็จะไม่มีทางเกิดผลลัพธ์หรือได้รับผลลัพธ์แบบนั้นอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราต่างหากที่เป็นคนกำหนดแล้วก็เป็นคนเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป้าหมายเรื่องความสำคัญกับผู้คน เรื่องเงิน เรื่องการพักผ่อนเรื่องการออกกำลังกายเรื่องการอ่านหนังสือ เรื่องการอยู่กับตัวเอง การนั่งสมาธิ เรื่องการรับฟังคนอื่น โหเหล่านี้ค่ะ สรุปแล้วคือตัวเราต่างหากคือคนที่ตัดสินหรือว่าจัดกระทำมันให้มันเกิดขึ้นเนาะ โอเค และนี่ก็คือ 100 ข้อของเคล็ดลับความสุขนะคะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันเนาะ เพราะว่า มันก็รู้สึกว่าพูด 100 ข้อเนี่ยมันนานแล้วเหมือนกันเป็นเวลาหลายเดือนใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนแรกอะตั้งใจจะทำทุกวันวันละคลิปใช่ไหมคะ อย่างน้อยใน 100 คลิป เพราะว่ายัง คิดไม่ออกว่าเราจะดำเนินการช่องเนี้ยไปในแนวทางไหนเนาะ อันนี้ เล่าให้ฟังแล้วนะ เล่าเบื้องหลังให้ฟังนะคะ แล้วก็ อาจจะไปต่อนะคะ ตอนนี้เราบทสรุปเราเรียบร้อยแล้วนะ เราจะมีเรื่องแจ้งให้ทราบนิดหน่อยนะคะ นั่นแหละคือขวัญไม่รู้ว่าขวัญจะต้องดำเนินเคล็ดชีวิต ไม่ใช่ดำเนินชีวิต ดำเนินช่อง YouTube หรือช่อง Facebook หรือช่อง TikTok เนี่ยไปในแนวทางไหนใช่ไหมคะ ก็คือแน่นอน เราอะรู้สึกว่าเราอะมี potential เพียงแต่ว่า เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องจับ จุดไหน หรือทำยังไงที่แน่ๆก็คือว่าขวัญก็ดูยูทูบเบอร์เยอะมากใช่ไหมคะอ่านหนังสือก็เยอะมากเช่นกันนะคะ คือเราก็พอจะมีไกด์บ้างแหละว่าเออเนี่ยทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้สิอะไรเงี้ยแต่เราเองก็ เราก็รู้สึกว่าเราก็มีความ unique ของเรา เราก็ไม่ได้อยากที่จะทำเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากที่จะแบบ เรียกว่ายังไงอะดังมาก หรือว่าจะต้องมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเท่านั้นภายในเท่านี้เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้คาดหวังเป้าหมายมากขนาดนั้น คือคิดแหละมีภาพในหัวว่าวันหนึ่งอะถึง แต่ว่าไม่ได้คาดหวังเนาะ เพราะว่าเรารู้ว่าเราหวังแล้วมันจะไม่สมหวังเนาะ เราก็จะพยายามปล่อยวางเรื่องนี้ใช่ไหมคะ แต่คือเรามีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะทำช่องนี้ ให้มันเหมือนกับแสดงตัวตนของเราอะนึกออกไหมคือเรื่องนี้มันมากกว่าเรื่องเงินหรือมากกว่าเรื่อง อะไรอะ เออมากกว่าเรื่องเงินนั่นแหละหรือเรื่องรายได้เสริมอะเออแต่มันคือเรื่องอะไรเขาเรียก ความภูมิใจในตัวเอง การสร้าง legacy บางอย่างที่แบบว่า คลิปนี้คือถ้าแพลตฟอร์มไม่ล้มหายใจจากนะ มันจะคงอยู่ตลอดไปบนโลกอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย นะมันก็หวังว่ามันจะอยู่เป็นหลักพันปีหมื่นปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้นั่นแหละก็เลยยังไม่แน่ใจว่าเราจะไปในแนวทางไหนใช่ไหมคะผมก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำไปก่อนแล้วกันอย่างน้อย100 วันนะคะ <laughs> จะได้มีอะไรลงนะคะทีนี้หลังจากนี้เนี่ยฉันคิดว่า ขวัญก็จะเป็นแนว สรุปหนังสือค่ะทุกคนก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ ทำได้แล้วทำได้น่าจะโอเคเนาะแต่ทีนี้เนี่ยไม่น่าจะได้ทำทุกวันเนาะเพราะว่า เออขวัญจะเลือกเล่ม ที่แบบว่าตัวเองชอบใช่ไหมคะแล้วก็ จะอ่านให้จบก่อน ไม่ใช่เพิ่งมาอ่านก่อนที่จะอัดคลิปช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเล่มนี้ ขวัญจะแล้วขวัญก็ จะมาสรุปดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีภาพประกอบหรือไม่มีก็แล้วแต่แต่ว่าขวัญก็จะ ไม่ได้ทำทุกวันเนาะก็จะเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณนะคะตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นการลงแบบ อาทิตย์ละครั้งมันนานไปไหมหรืออาจจะเป็น5 วันครั้งหกวันครั้งหรือ3 วันครั้งอะไรเงี้ยจริงๆก็แอบสนใจสามวันครั้งเนาะแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถี่เกินไปไหมสำหรับเราเนาะเดี๋ยวขวัญขอดูอีกทีนะคะ แล้วก็เรื่องแจ้งอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมก็คือ อืม เดี๋ยวขวัญจะต้องมีภารกิจในช่วงนี้ประมาณ10 วัน11 วันค่ะช่วงตั้งแต่วันที่24 กรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่3 สิงหา68เนี่ยค่ะ เออภารกิจก็คือบอกเลยก็ได้ค่ะ <laughs> ตอนแรกกะว่าจะไม่บอกเป้าหมายแต่ก็คิดว่า ไม่น่ามีแบบไม่น่าจะเป็นการกดดันอะหรือไม่น่ามีใครมากดดันเราอะ ใช่ก็คือขวัญอาจจะไปสอบกพภาคกค่ะในวันที่3 สิงหาทีเนี้ยเนื่องจากว่าขวัญไม่ได้เตรียมตัวอย่างดีอย่างที่ขวัญตั้งใจเนาะน่าจะด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่างทั้งเรื่องงานเรื่องโน่นเรื่องนี้เรื่องนั้นมาแทรกอะไรเงี้ยแล้วเราก็จัดการเวลาไม่ดีเองด้วยแหละอืม เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะงดลงคลิปไปก่อนเป็นการ reset ด้วยแหละว่าเออเนี่ยเราจะไปสอบเราจะสอบให้ได้คะแนนดีๆเนาะเพราะว่าเป้าหมายของขวัญก็สูงอยู่นะคะขวัญอยากได้คะแนนแบบ90 เปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะไปตั้งใจเตรียมตัวสอบนะคะแล้วก็สอบในวันที่3 สิงหา68ให้ได้ จบครบถ้วนและเดี๋ยวขวัญค่อยกลับมาลงคลิปนะคะถ้าเร็วหน่อยเนาะถ้าเร็วสุดก็คงกลับมาวันที่4 สิงหาเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมุติว่ายังอ่านหนังสือเล่มใหม่ไม่ทันหรือยังไงก็ เดี๋ยวค่อยเจอกัน <laughs> อีกทีนึงวันไหนก็วันนั้นนะคะน่าจะเป็นต้นเดือนสิงหาเนาะ ก็เดี๋ยวขวัญจะ สรุปหนังสือให้ฟัง แต่ก็คล้ายๆเดิมก็คือโหถ้าจะสรุปแบบแนวแบบ ช่องอาจารย์นพดลร่มโพธิ์หรือช่องคุณนิ้วกลมอะไรเงี้ยขวัญคิดว่ามันหนักเกินไปสำหรับขวัญเนาะเพราะว่าอาจารย์เขาเป็นคนอาจารย์นพดลใช่ไหมเขาอ่านหนังสือทุกวันจริงๆอย่างคุณนิ้วกลมเขาก็อ่านหนังสือเก่งมากนะคะเขาสามารถที่จะพูดเรื่องหนังสือวันละเล่มนะคะแต่ขวัญว่าขวัญยังไม่ต้องขนาดนั้นอะเอออย่างหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยขวัญจะ ใช้ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ10 วันขึ้นไป เออแบ่งตามบทสมมุติว่าหนังสือเล่มนี้มีแปดบทเออขวัญก็อาจจะใช้ทั้งหมดแปดวันอะไรเงี้ยแต่เป็นแปดวันแบบสามวันครั้งนะนึกออกไหมเช่น บทที่หนึ่งทำคลิปหนึ่งบทที่สองทำอีกคลิปหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ลงวันต่อไปเลยอะแต่จะเป็นการลงแบบสามวันลงคลิปหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติขวัญจะลงแปดคลิปสำหรับหนังสือเล่มนั้นใช่ไหมคะขวัญจะใช้เวลา ใน YouTube เนี่ยประมาณ 24 วัน นึกออกปะ 8 3 24 นะคะ 3 วันลง 1 คลิป 3 วันลง 1 คลิป เพราะฉะนั้น 8 คลิปเนี่ยก็ใช้เวลาทั้งหมด 8คูณ3เป็น 24 วัน อะไรประมาณเนี้ยเนาะ พอจะนึกภาพออกเนาะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ขวัญยังไม่ได้ รับปากหรือยังไม่ได้บอกว่าขวัญจะมาลงถี่บ่อยแค่ไหนนะคะ แต่เดี๋ยวหลังวันที่ 3 สิงหานะคะ วันที่ 4 สิงหาเนี่ยแหละขวัญอาจจะกลับมาลงคลิปที่เป็น เรื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะเป็นเล่มไหนอย่าลืมติดตามนะคะ ตอนนี้มีในใจแล้วล่ะ แล้วก็น่าจะประมาณ 95% ที่น่าจะเป็นเล่มนี้ชัวร์ๆเนาะ เป็นเล่มที่ขวัญรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้อ่าน แล้วก็ได้สรุปมาให้ทุกคนนะคะ นั่นแหละ ก็หวังว่าจะเป็นเล่มนี้แต่ยังไม่บอกแล้วกันเผื่อเปลี่ยนใจค่ะทุกคน โอเคไหมคะ มีอะไรอีกนะที่เราอยากจะแจ้ง ก็ประมาณนี้แหละ คือขวัญรู้สึกว่า สุดท้ายเลยแล้วกันค่ะ ขวัญไม่ได้เป็นกูรูที่รู้อะไรไปมากกว่าทุกคนเลยนะคะ การทำคลิป แบบนี้ไม่ว่าจะในแอปไหนก็ตามหรืออนาคตจะมีเว็บไซต์ส่วนตัวก็ตามเนี่ยนะคะ ขวัญรู้สึกมันเป็นการบันทึกความทรงจำของขวัญเนาะขวัญเคยถามแม่หรือเคยคุยกับใครเนี่ยแหละว่า รู้สึกเสียดายอะไรไหมเวลามองย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ย ขวัญอะมีอย่างหนึ่งคือขวัญเสียดายว่าขวัญไม่ได้บันทึกช่วงเวลานั้นๆไว้อะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองไม่ได้ค่อยชอบแบบให้ใครมาถ่ายรูปเราตลอดเวลาอะไรอย่างงี้เนาะยกเว้นไปแบบเที่ยวสวยๆหรืองานสำคัญสำคัญอะไรเงี้ย แต่ว่าก็แอบเสียดายว่าเราไม่ได้แบบบันทึกช่วงเวลาเราเลยอย่างเงี้ยค่ะอย่างขวัญตอนนี้ใช่ไหม เออไม่เคยมีรูปตอนอายุแบบมปลายเลย หรืออาจจะมีน้อยมากๆเนาะเพราะตอนนั้นสมาร์ทโฟนก็ยังไม่เป็นที่นิยมแล้วก็ไม่ได้มีล้างฟิล์มอัดไว้อะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยมีน้อยมากๆเนาะทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเราอะรู้เรื่องนี้แล้วเราก็เป็นคนแบบเนี้ย ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนเบื้องหลังอะ เออเราไม่ใช่คนที่ชอบอยู่แบบ เบื้องหลัง เขาเรียกอะไรอะเข้าใจคำว่าคนเบื้องหน้าเบื้องหลังไหมคือตัวขวัญไม่ใช่คนเบื้องหลังนะคะขวัญไม่สามารถเป็น เอ่อ เอาง่ายๆมีงานงานหนึ่งจัดขึ้นอะคือขวัญชอบที่จะอยู่เบื้องหน้ามากกว่าเป็นคนจัดเบื้องหลังเราไม่ได้พูดอะไรเลยหรือเราไม่มีใคร recognize เราเลยอะมันไม่ใช่ขวัญค่ะเออบอกเลยขวัญไม่ใช่คนที่ชอบปิดทองหลังพระพูดง่ายๆถ้าฉันปิดทองคนก็ต้องรู้ว่าฉันปิดนะเป็นฉันที่ปิดทองนะ ปิดมากปิดน้อยว่ากันปิดน้อยแต่ว่าคุณต้องรู้ว่าเราปิดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้คือแน่นอนเราไม่ใช่คนเบื้องหลังและ nature ของเรานะไม่ใช่คนเบื้องหลังนะคะ ในเมื่อเรารู้ว่าตัวเราเป็นคนแบบนี้ แล้วตัวเราก็รู้สึกเสียดายถ้าเราไม่ได้บันทึกเหตุการณ์อะไรในอดีตของเรา แล้วเราก็อยากมี legacy อะไรส่งถึงคนในอนาคตของเราหรือแม้กระทั่งเราที่ไปเกิดใหม่ชาติหน้าอะไรเงี้ย <laughs> มาเห็นคลิปนี้อาจจะเออนึกขึ้นได้ว่าเออเนี่ย เอ๊ะทำไมคนนี้คุ้นๆจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เนาะก็ประมาณนั้นนะคะ คือหลายเหตุผลรวมกันนะทำให้ขวัญรู้สึกว่าเออขวัญต้องจริงจังกับการทำคลิปทำช่องเนี่ย YouTube Facebook TikTok และหรืออื่นๆในอนาคตนะ เพื่อให้ เนี่ยแหละค่ะ ตอบสนองต่อ วัตถุประสงค์อะไรบางอย่าง แล้วขวัญรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนกับเป็น soul plan อะไรบางอย่างของขวัญเลยที่ขวัญได้เกิดมาเพื่อที่จะทำสิ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆประกอบต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็รู้เองเนาะ โอเคค่ะ คิดว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรนะคะ ก็หวังว่านะคะจะเป็นแรงบันดาลใจบางอย่าง หรืออาจจะไม่เป็นก็แล้วแต่ให้กับใครหลายๆคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะขอบคุณทุกคนที่ จะกดหรือไม่กด Subscribe ไม่เป็นไร ขอแค่แบบเออหนึ่งวิวที่มันเพิ่มขึ้นน่ะเออรู้สึกดีใจมากนะคะมันคือคุณได้เสียสละเวลาอันมีค่าของคุณในการดูคลิปไงคือแน่นอนขวัญดูคลิปของตัวเองอยู่แล้วแต่ขวัญก็มีอย่างมากสุดก็ดูแค่สองสามวิวอะเออแต่การที่วิวยอดวิวมันมาถึงแบบบางคลิปมัน700อะบางคลิปอยู่ที่สิบกว่าบางคลิป30บางคลิป80 50บางคลิปร้อยบางคลิป200วิวอย่างเงี้ยค่ะขวัญรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนขอบคุณ จริงๆนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าเราจะได้เติบโตไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วเนาะอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวขวัญจะห่างหายไปสัก10วัน11วัน แล้วก็หลังวันที่3สิงหาคม68เนี่ย เดี๋ยวเรามาพบกันพร้อมกับสรุปหนังสือเล่มใหม่นะคะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เทคแคร์ค่ะ สวัสดีค่ะ